เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปสอนรับของฟรีในเกม Free Fire นะครับทุกคนเป็นการสอนรับของฟรีการหาโทเค็นนะครับทุกคนในกิจกรรมสายฟรีกิจกรรมฮาโลวีนนะครับที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับทุกคนในส่วนของกิจกรรมนี้ต้องทำยังไงต้องเล่นยังไงต้องสะสมยังไงนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้จะบอกแบบหมดเปลือกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของกิจกรรมฮาโลวีนกันเลยนะครับทุกคนในส่วนของกิจกรรมนะครับกิจกรรมฟรีปาร์ตี้ฮาโลวีนนั่นเองนะครับทุกคนในส่วนของวันที่ 23 ที่ผ่านมานะครับได้ทำการแจกบัตรสร้างห้องไปแล้วคนละ 1 ใบนะครับรับฟรียกเซิร์ฟและในส่วนของวันนี้วันที่ 25 สามารถหาโทเค็นได้แล้วเพียงล็อกอินเข้ามาในเกมนะครับทุกคนได้รับ 1 โทเค็นเล่นครบ 30 นาทีนะครับได้รับอีก 1 โทเค็นและเล่นครบ 60 นาทีจะได้รับอีก 1 โทเค็นนะครับรวมกันจะได้รับวันละ 3 โทเค็นนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมปาร์ตี้สยองฉลองฮาโลวีนนะครับสำหรับระยะเวลากิจกรรมการหาโทเค็นตั้งแต่วันที่ 25 จนถึงวันที่ 31 ไม่ควรพลาดแม้แต่โทเค็นเดียวนะครับทุกคนควรเก็บสะสมโทเค็นให้ครบนะครับทุกคนเพื่อนำไปแลกของรางวัลในกิจกรรมปาร์ตี้สยอง ปาร์ตี้สยองฉลองของนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคน เปิดคลังแสงแลกไอเทมนะครับฮาโลวีนนะครับทุกคนมีชุดอะไรกันบ้างนะครับทุกคนนี่นะครับมีตั้งแต่ชุดหัวฟักทองนั่นเองนะครับทุกคนชุดนี้นะครับทุกคนใครยังไม่มีนะครับตั้งตารอกันได้เลยนะครับเก็บสะสมโทเค็นและนำมาแลกนะครับในส่วนของชุดนี้เป็นชุดผู้หญิงนะครับเป็นชุดฟักทองแล้วก็หัวประมาณว่าเป็นแม่มดสาวน้อยอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็น่ารักเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีชุด The Hulk นั่นเองนะครับยักษ์เขียวนะครับทุกคนเป็นชุดเซตอสูรทดลองนะครับเซตนี้ก็เคยแจกฟรีมาแล้วนะครับทุกคนสำหรับเซตนี้แล้วก็มีเซตโครงกระดูกเซตนี้ก็เคยแจกฟรีมาแล้วเหมือนกันนะครับทุกคนถ้าใครพลาดแล้วก็สามารถเล่นในกิจกรรมนี้ได้นะครับทุกคนและก็ยังมีกระเป๋านะครับทุกคนนี่กระเป๋าพายฮาโลวีนนะครับฟักทองนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เป็นกล่องศพ มีกล่องศพนะครับแล้วก็หัวนี้ก็เคยแจกฟรีมาแล้วหัวฟักทองก็เคยแจกฟรีมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มีหัวนี่นะครับทุกคนหัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะ น่ารักว่ะแล้วก็มีหัวนี่นะครับเป็นหัวมัมมี่นะครับทุกคนฟาโลนะครับหัวฟาโลนะก็น่าจะปรับเปลี่ยนไปตามหมวกเลเวลของเรานะครับทุกคนประมาณนี้แล้วก็มีชุดพวกนี้ด้วยนะครับทุกคน แล้วแต่ความที่เราอยากจะได้เลยนะครับว่าเราอยากได้อันไหนนะครับก็มีตั้งแต่10โทเค็นนะครับถ้าเป็นชุดเต็มก็10โทเค็นนะครับทุกคนก็พวกกระเป๋าก็5โทเค็นกล่องศพ5โทเค็นนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนนะครับทุกคนการหาโทเค็นก็เพียงมาทำภารกิจตรงนี้นะครับรับวันละ3โทเค็นไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนกิจกรรมสายฟรีถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ